เชื่อเรื่องจิตสั่งกายกันไหมคะ ความเชื่อความคิดต่างๆที่เราคิดเนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นจริง หลายๆคนนะคะที่เมสเซจมาถามอ้อมหลังบ้านเนี่ยเขาก็ไปหาหมอมาแล้วนะคะ ปรับการกินก็แล้ว แล้วบางคนเนี่ยแบบส่งรายการมาให้อ้อมดูเนี่ย ดูแลสุขภาพดีกว่าของอ้อมอีกนะคะ คือแบบไม่กินของที่มันแสลงเลยอะแล้วก็กินยาตามที่คุณหมอแนะนำ แถมยังกินแบบพวกวิตามินหรืออาหารเสริมบางอย่างที่ดีมากเลยนะคะ แต่ว่านะคะก็จะพูดคล้ายๆกันคือรักษามาเป็นปีๆแล้วนะคะ แต่อาการกรดไหลย้อนก็ยังไม่หาย มีความทรมานมากเลยนะคะ สิ่งที่อ้อมสังเกตก็คือหลายๆคนที่เป็นแบบนี้ที่มีความเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือ เขาชอบไปดู TikTok นะคะ ไปเสพ สื่อต่างๆนะคะ เช่น บางคนก็จะบอกว่าเป็นกรดไหลย้อนไม่มีทางหาย เป็นปุ๊บเนี่ยก็ต้องเป็นไปตลอดชีวิต หรือว่าของที่กินเนี่ยกินยากมากๆเลยนะคะ ดูแลยากมากเลยกรดไหลย้อนเนี่ย และเขาก็มีอาการแบบร้องไห้หรือว่าเสียใจหรือว่าบ่นกับตัวเองทุกวันว่าทำไมฉันถึงเป็นโรคเยอะขนาดนี้ กินยากขนาดนี้ทำไมมันไม่หายขนาดนี้ ทุกคนเชื่อไหมคะว่าสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่นะคะทำให้คุณไม่หาย และสุดท้ายคืออะไรรู้ไหมก็จะมีสภาวะเครียดกันสูงมากนะคะไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยอ้อมบอกเลยว่าอ้อมเป็นมาก่อนแล้วอ้อมเข้าใจทุกคนดีมากเลยค่ะ จนอ้อมนะคะก็คือพยายามที่จะแบบไปฟังนะคะ บางช่องที่เขาพูดถึงพลังงานต่างๆ จนอ้อมเข้าใจ คืออย่างนี้ค่ะ ความคิดที่เราคิดแล้วบอกตัวเองทุกวันกับทุกเช้าเนี่ยมันเหมือนเป็นการ เขาเรียกอะไรย้ำสิ่งต่างๆนั้นว่าเราชอบมัน เราเชื่อว่าสิ่งนั้นน่ะมันถูกต้อง จนอ้อมมาปรับวิธีการคิดใหม่อะค่ะ แล้วก็ไปเสพสิ่งใหม่ก็คือ อ้อมก็พยายามไปฟังนะคะ เขาบอกว่าจริงๆมีคุณหมอท่านหนึ่งนะ บอกว่าโรคทุกโรคเนี่ยหายได้หมดเลยนะคะ เพียงแค่หนึ่งคือเราไม่เครียดนะคะสองคือเรายอมรับว่าสิ่งนั้นนะมันเกิดขึ้นสามคือเราพยายามกินของดีๆค่ะกรดไหลย้อนเนี่ยที่อ้อมทราบจากประสบการณ์ส่วนตัวคือมันเกิดจากพฤติกรรมค่ะ พฤติกรรมการกินของเรานี่แหละ ถ้าหากว่าเราเนี่ยปรับพฤติกรรมแล้วนะคะ ไปหาคุณหมอแล้วเนี่ย ให้เราวางใจไปเลยค่ะว่าโรคนี้เดี๋ยวมันก็หาย จากนั้นน่ะเปลี่ยนให้หมดค่ะ เราอย่าไปเสพสื่ออะไรที่มันดูแบบลบๆนะคะ จากนั้นน่ะเรากลับมานะคะ คิดใหม่ว่าไอ้โรคกรดไหลย้อนเนี่ยมันหายได้นะคะ ลองมาอ่านในคอมเมนต์ในแต่ละคลิปของอ้อมดูก็ได้ค่ะ ก็จะมีเพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนเลยนะมาแชร์ว่าแค่ปรับการกินนะคะ เราไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยกรดไหลย้อนเนี่ยก็ดีขึ้นนะคะ แบบนี้จะดีกว่าเพื่อเป็นการให้กำลังใจตัวเองนะคะ และเทคนิคสำคัญที่อ้อมใช้แล้วมันได้ผลจริงๆและอยากให้ทุกคนที่อยากหายไปใช้คือขอบคุณกรดไหลย้อนนะคะ พยายามคิดให้ได้ว่ากรดไหลย้อนเนี่ยให้อะไรกับเรา อย่างน้อยเขาก็ทำให้เรารักตัวเองมากขึ้น สองขอบคุณร่างกายค่ะ แล้วก็พยายามบอกเลยว่าร่างกายฉันดีนะคะ เซลล์ต่างๆฉันก็ดี กรดไหลย้อนเนี่ยมันรักษาไม่ยากหรอก การกินมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ มันก็มีแค่เราต้องงดของแสลงนะคะ ก็คือของที่กระตุ้นทำให้กรดไหลย้อนนะคะ ของมันของเผ็ดของทอด ชากาแฟนะคะ ให้งดนะคะ แต่ถ้าหากหายเนี่ยเราก็กลับไปกินเหมือนเดิมได้แบบนี้นะคะ ทุกคน ที่อ้อมอยากจะบอกคือว่าให้กำลังใจตัวเองค่ะ พยายามงดความเครียด ทุกคนรู้ไหมถ้าหากว่าเราคิดแบบนี้ได้เนี่ย เดี๋ยวเราจะหาวิธีการนะคะ กินอาหารให้มันง่ายที่มันเหมาะกับตัวเรานะคะ แล้วก็มีวิธีการที่จะช่วยทำให้กรดไหลย้อนของเราเนี่ยหายได้จริงๆค่ะ ซึ่งอ้อมก็บอกเลยว่ากรดไหลย้อนเนี่ยมันหายได้จริงๆค่ะทุกคน เพียงแต่ว่าเราจะต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะ กินยาแล้วนะคะ ปรับอาหารการกินแล้วนะคะ ก็อย่าลืมปรับที่ใจเราด้วยค่ะ ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะ กรดไหลย้อนหายได้ค่ะ แต่อาจจะต้องใช้เวลานะคะ